วันก่อนนะ ผมก็ มานั่งนึกๆนะ ว่าเอ๊ะมนุษย์เราเนี่ยนะ นอกจากการทำมาหากินแล้วเนี่ย เรายังต้องสนใจอะไรอีก คิดเหมือนกันไหมเพราะบางคนเนี่ยนะเขาก็คิดแต่เรื่องแบบ หาเงินหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว ก็โฟกัสแต่เรื่องงาน มันก็เลยทำให้ผมฉุกคิดว่า นอกจากเรื่องงานแล้วมันมีอะไรอีกอะที่มนุษย์จะต้องสนใจ อย่างสัตว์เงี้ยสัตว์ไม่ต้องสนใจเรื่องงานเรื่องการใช่ป่ะเขาก็สนใจแค่หากินแมวเนี่ยผมเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านเนี่ยแมวอะวันๆก็นอนกับกินกินแล้วก็นอน อย่างช้างม้าวัวควายอย่างเงี้ยที่เราไปเจอตามทุ่งตามหญ้าอะไรต่างๆเวลาเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เห็นวันๆมันไม่ทำอะไรอ่ะมันก็เคี้ยวกินเคี้ยวเอื้องของมันนะกินอยู่ได้ทั้งวันเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า สัตว์เนี่ย มันเกิดมามันไม่มีอะไรมากหรอกมันก็แค่กินหิวนอนอยู่อย่างเงี้ยสืบพันธุ์แต่มนุษย์เนี่ยมันต่างจากสัตว์มันไม่ใช่แค่จะกินอย่างเดียวนอนสืบพันธุ์มันไม่ใช่มีแค่นั้น มันก็มีเรื่องของหน้าที่เข้ามาหน้าที่ก็คือการงานการงานก็คือการทำมาหากินหาเงินมาเพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแล้ว จุดหนึ่งที่เราสนใจเลยก็คือมันมีแค่นั้นเหรอวะเฮ้ยมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็หาเงินแล้วก็ตายไปแค่นั้นเองเหรอ เราก็เลยมานั่งนึกย้อนไปนะว่าเราเคยเห็นนะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่มีเงินมีทองเยอะๆแล้วเนี่ย เขา กลับต้องมาเจ็บป่วย ก็คือว่าพอมีเงินเนี่ยเงินก็เอาไปหมดไปกับการรักษาพยาบาลเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วเขามีเงินแต่เขาก็เดินไม่ค่อยไหวเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรต่าง แต่พอช่วงที่เราไม่มีเงินช่วงที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ เรากลับมีกำลังวังชาเรามีกำลังวังชาใช่ป่ะ เราไม่มีเวลาเพราะว่าเราเอาเวลาเนี่ยไปทำงานหาเงิน เพื่อที่จะไปอีก step หนึ่งก็คือตอนบั้นปลายก็คือมีเงิน แต่ไม่มีแรง มันก็เลย ทำให้เรานึกถึงตอนวัยเด็กว่าตอนวัยเด็กเนี่ยเรามีเวลา เรามีกำลัง แต่เราไม่มีเงิน มันเหมือนกับทำไมชีวิตมันแต่ละช่วงวัยเนี่ยมันไม่ค่อย balance กันเลยนะช่วงตอนวัยรุ่นก็มีกำลังมีเวลาไม่มีเงินพอช่วงทำงานหาเงินก็ มีกำลังมีเงินไม่มีเวลาพอตอนบั้นปลาย มีเงินมีเวลาไม่มีกำลัง มนุษย์เรามันก็จะไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะมันก็จะแบบมีอะไรมาหักล้างตลอด มันก็เลยทำให้เรา นึกถึงว่า จริงๆแล้วมนุษย์มันมีอะไรมากกว่าการหาเงินนะ มันก็คือเรื่องของร่างกายสุขภาพนั่นเอง แล้วพอเราสนใจร่างกายแล้วมันมีเรื่องอะไรอีกเราก็มานั่งนึกเนอะเราก็เลยได้ สามอย่างที่ จากที่เรานั่งสังเกตตัวเองนะมีอยู่3อย่างที่มนุษย์เราเนี่ยควรที่จะโฟกัส กับมันในการเกิดมาครั้งหนึ่งน่ะก็คืออันดับแรกเลยก็คือเรื่องของร่างกาย ร่างกายเราควรที่จะแบบดูแลว่าพักผ่อนเพียงพอไหมกินอาหารยังไงออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าร่างกายเราก็จะได้สมบูรณ์แข็งแรงเรื่องที่2ก็คือเรื่องของจิตใจ จิตใจเนี่ยมันก็สำคัญนะเพราะว่าบางคนเนี่ย หาแต่เงินอย่างเดียวแต่จิตใจไม่ค่อยดีหมายถึงไม่ดีหมายถึงคดโกงเขา ได้เงินมาเยอะก็จริงอะแต่เป็นเงินที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เป็นเงินที่ไปโกงเขามาพูดจาก็พูดจาไม่ค่อยดีกับคนอื่นเขาเพราะว่าจิตใจเขาไม่ได้ถูกพัฒนา มีความเกรี้ยวกราดมีความโมโหร้ายอะไรต่างๆพวกนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย จิตใจเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะมนุษย์เรามันก็ควรมีการพัฒนาจิตใจไปในทางที่ดีนะส่วนอันที่3เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการทำมาหากินการหาเงินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นเรื่องของหน้าที่รับผิดชอบอะไรต่างๆมันก็เลยเข้า step ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีอยู่ เราให้เป็นว่า 3M M แรกเนี่ยก็คือ move move หมายถึงว่าเคลื่อนย้ายศัพท์เนี้ย move เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนที่อย่างเดียวนะมันหมายถึงการออกกำลังการขยับเขยื้อนก็หมายความว่ามนุษย์เนี่ยถ้าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันต้องมี M1 ก็คือมีการเคลื่อนย้ายมีการออกกำลังกายถ้าคนที่นั่งแปะอยู่บ้านหรือว่าทำงานหน้าออฟฟิศแบบว่านิ่งๆเนี่ยโอกาสที่จะป่วยมันจะเยอะมากโอกาสที่จะพอแก่ตัวไปก็เจ็บข้อเจ็บเข่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ M1 นะก็คือ move M2 ก็คือ mind mind ก็คือเรื่องของจิตใจมนุษย์เรามันก็ควรที่จะพัฒนาจิตใจเพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกับคนหลายๆคน พัฒนาจิตใจเพื่อที่จะไม่พูดอะไรที่มันทิ่มแทงใจคนอื่นเขาไม่คิดที่จะเอาเปรียบเขาคดโกงเขา อะไรต่างๆเป็นเรื่องของมนุษย์เป็นความสัมพันธ์แล้วก็เป็นความสัมพันธ์กับตัวเองด้วยว่าเราควรที่จะ มีจิตใจที่สงบไหมมีจิตใจที่อ่อนโยนกตัญญูเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นอะไรต่างๆพวกนี้มันคือเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลย ก็คือ mind M ที่2นะส่วน M ที่3ก็คือ make make อะไรอ่ะ make it happen make money make อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับชีวิตทางโลกอ่ะก็คือ เราก็ต้องมี make อันที่3ก็คือทำความฝันของเราทำหน้าที่ของเราทำงานของเรา พวกนี้ก็คือการทำการใช้ชีวิตในแต่ละวันเท่านั้นเองเราก็เลยแบบเอ้ย เนอะ 3M อันเนี้ย เราก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพราะเราเพิ่งคิดได้ว่า3M นี่มันเหมาะกับการใช้ชีวิตของคนทั่วไปไม่จำเป็นจะต้องแบบคนที่ดีเด่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นทฤษฎี 3M ของเราที่เรา รู้สึกว่ามันสำคัญเหมือนกันนะกับการที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ย มันก็จะเหมือนกับไอตอนแรกที่เรายกตัวอย่างก็คือว่าคุณอาจจะเป็นคนรวยมากเลยนะคุณอาจจะมีเวลาแต่คุณจิตใจคุณไม่ดีเลยอ่ะคุณเที่ยวแบบทิ่มแทงคนอื่นเขาเที่ยวดูถูกชาวบ้านเขาเพราะว่าคุณรวยไงคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณก็โกงใครก็ได้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะส่วนบางคนอาจจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ได้ M1 ไปแล้วแต่เขาลืมพัฒนาเรื่อง M3 ก็คือเรื่องการงานการเงินการสานความฝันเรื่อง make ต่างๆเขาลืมเรื่อง make ไป แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราจะมาสนใจแต่ mind อย่างเดียวเนี่ยเราไม่ make และเราก็ไม่ move ด้วยเนี่ยมันก็จะออกแนว เป็นนักบวชไปหน่อย <laughs> ก็คือวันๆไม่ทำอะไรอะภาวนาอย่างเดียวเลยพัฒนาจิตใจฝึกจิตใจอย่างเดียวเลยไม่มีการแบบว่า ออกกำลังกายไม่มีการทำงานทำเงินหาเลี้ยงชีพ มันก็ตกอยู่ใน M2 อย่างเดียวนะ อันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังเรานึกขึ้นมาได้ปุ๊บแล้วเราก็แบบเราก็จดไว้นะว่า3อันเนี้ยมันควรที่จะสอดคล้องไปด้วยกันนะ 3M เนี้ยขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตรู้สึกเพี้ยนไปอ่ะโดยเฉพาะ อันแรกเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะมันก็จะทำให้ M2 เนี่ยสั่นสะเทือนเหมือนกันนะถ้าเราป่วยแล้วเนี่ยจิตใจเรามันก็จะเริ่มห่อเหี่ยวแล้วอ่ะจริงป่ะอย่างสมมติว่าวันดีคืนดีเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเดินไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วจิตใจเราไม่ได้พัฒนามาไม่ได้ฝึกมาก่อนเนี่ยเราก็รับสภาพไม่ได้กับการป่วยการเดินไม่ได้ในครั้งนั้นนะทุกคนโอเคและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราอยากจะเอามาแชร์เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันครับว่า3เมคเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับโอเคสวัสดีครับ